สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigglive บอกแล้วก็เว็บไซต์ itcoolgang.com ทุกท่านนะครับ วันนี้สถานที่เปิดคลิปนั้นอาจจะแปลกๆไปสักหน่อย แต่ว่าสิ่งที่เราจะเปิดในวันนี้มันไม่แปลกแน่นอนครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ Mi Smart Band รุ่นที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาเจเนอเรชันล่าสุดของมัน เรามาดูกันว่ากับ Smart Band ที่มีราคาแค่พันเดียวเนี่ย มันจะคุ้มค่ากับการใช้งานจริงหรือเปล่า และนี่คือเจเนอเรชันที่ 5 แล้ว มันก็ต้องมีความไม่ธรรมดา และความไม่ธรรมดาของมันนั้นจะมีอะไรบ้าง มารับชมกันเลยดีกว่าครับ แล้วมาแกะกล่องกับตัว Mi Band 5 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดกันดีกว่านะครับ จริงๆอ่ะผมมีทั้งรุ่นแรกรุ่น 2 รุ่น 3 และรุ่น 4 อยู่แล้วนะครับ ซึ่งรุ่น 5 นั้นขอบอกว่านี่คือรุ่น Official เป็นทางการนะครับ นี่ให้ดูว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับคุณ และข้างในนี้ก็จะมีการบอกว่ามันรองรับกับ OS อะไรได้บ้างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่มันจะวางขายใน ประมาณ กลางสัปดาห์นี้ที่จริงอ่ะคลิปน่าจะขึ้นที่หลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัดง่ายๆเลยครับ แกะข้างบนนะครับ อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นที่กล่องนิดหน่อยนะครับ มาเริ่มต้นตัวนี้นะครับก็คือที่ชาร์จนะครับให้ดูกันอย่างชัดเจนไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็หาว่าเอ้ยไม่แกะไม่ให้ดูเลยเป็นยังไง นี่ครับ ตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นแบบแม่เหล็ก เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนึงว่าใช้กับตัว Mi Band 5 เป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูที่ส่วนที่ 2 กันต่อนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานั้นผมก็ยกออกมา นี่คือตัว Mi Band 5 นะครับ ซึ่งหน้าตานั้นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับ Mi Band 4 เท่าไหร่ แต่ว่าเขาบอกว่าในประเทศจีนนั้นสีสันของสายเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดจ้านอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เมื่อกี้เปิดมาปุ๊บมีภาษาจีนขึ้นมา เนี่ยครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ พร้อมกับข้างในนะครับ เนี่ยครับ ข้างในที่เห็นก็คือตัวขั้วชาร์จนะครับ ทำงานยังไงหรอครับ นี่ครับ ถ่ายดูใกล้ๆเลย นี่ตรงนี้ครับ ดูติดแบบนี้ โอ้โห เรียกได้ว่า จบสักทีสำหรับเรื่องปัญหาของสายชาร์จนะครับ ในตัวนี้ก็แก้ปัญหาในเรื่องของสายชาร์จได้จบนะครับ ข้างในมีอะไรอีก น่าจะเป็นคู่มือแล้วนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าตัว Mi Band 5 ตัวนี้เขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น Mi Smart Band 5 นะครับ ข้างในหมดละ มีแค่ เล่มนี้ นี่คือ คู่มือนะครับ คู่มือของมัน เนี่ยครับ อุปกรณ์ของตัว Mi Band 5 นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมี แบบนี้ เรียบง่าย แล้วก็ไม่มีอะไรเยอะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย แต่มีพลาสติกให้แกะประมาณ 3 ชิ้นนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายและสำหรับตัวนี้ครับ สำหรับ Mi Band 5 นะครับ นี่ให้ดูกันแบบเร็วๆเลย รูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีปุ่ม ที่อยู่ที่หน้าจอ แต่ว่าข้างล่างก็จะมีระบบสแกนวัดชีพจรนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เราสามารถที่จะชาร์จไฟได้แล้วนะครับ เราไม่ต้องถอดมันออกมา วางแค่ตัว ขั้วเสียบธรรมดาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่มีปุ่มอะไรนอกจากปุ่มที่หน้าจอแบบนี้นะครับ เรียกว่า มันก็ปรับปรุงให้สามารถใช้งานได้มากขึ้น พร้อมกับมีระบบปิดเปิดเซ็นเซอร์ที่จับว่าตอนนี้เราส่องอยู่หรือเปล่านะครับ การทำงานของหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนซึ่งเราสามารถจะดูสถานะต่างๆได้นะครับ ก็จะมี ทั้ง status นะครับ PAI เนี่ยจะบอกเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น heart rate นะครับวัด heart rate ได้ด้วย มีเตือน noti ได้ด้วยนะ วัดความเครียดได้ โอ้โห มีโหมดบี วางฝึกสมาธินะครับ มี อีเวนต์แล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของการบอกพยากรณ์อากาศ Workout เนี่ยเยอะมากนะครับ ก็มีทั้งวิ่งนอกร่มนะครับ ก็คือวิ่งข้างนอกเนี่ย แล้วก็มีวิ่งในลู่นะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนไม่มี GPS นะครับ แล้วก็มีจักรยาน มีจักรยานในร่ม มีเดิน มีโอ้เยอะครับ โยคะมีโดดเชือกยังมี แต่โดดเชือกเนี่ยต้องใช้กับ ตัวของเชือกกระโดดของมี่เท่านั้นนะครับ มีฟรีสไตล์ด้วย นี่ถือว่าเยอะ แล้วก็ที่เหลือนะครับเนี่ยครับก็คือไปทางนี้นั่นก็จะเป็นเรื่องของการบอกพยากรณ์อากาศและฟังก์ชันอื่นๆนะครับ รวมถึงการควบคุม Music Player ได้ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าครบเครื่องครบครันมากเลยทีเดียวสำหรับตัวของ Mi Smart Band 5 ครับ สำหรับเรื่องของการกันน้ำนะครับ สามารถกันน้ำได้ระดับ 5 ATM หรือความลึกประมาณ 40 เมตรนะครับ กันน้ำได้นานพอสมควรเลยถึง 30 นาทีด้วยกัน เมื่อพูดถึงตัว Mi Smart Band 5 ไปแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องมาพูดถึงแอปพลิเคชันของมันนะครับ ชื่อว่า Mi Band นั่นเองครับ ตัว Mi เนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายผ่านจุดนี้นะครับ เวลาที่เราลงทะเบียนครั้งแรกก็จะมาดูว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของ ฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับ ก็เราสามารถดูว่าเอ้ยเราเดินไปยังไงวิ่งเมื่อไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มถึงการไปจักรยานได้ด้วยครับ โอ้โห ค่อนข้างครบ ดูเพื่อนนะครับ ก็คือสแกนแล้วก็ add เพื่อนได้ โปรไฟล์นะครับ เราก็จะรู้ว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีรุ่น 3 รุ่น 4 รุ่น 5 เนี่ย เรามาดูรุ่น 5 กัน รุ่น 5 ในแอปพลิเคชันก็จะบอกถึงปริมาณแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ store เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูเกี่ยวกับหน้าปัดนาฬิกาได้ แล้วก็สามารถที่จะดูเรื่องของการจัดการได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของฟีเจอร์ Unlock Screen ได้ด้วยนะครับ Unlock ของมือถือ มีเรื่องของ ถ้ามีสายที่เข้าให้ดังไหมอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะกด allow ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยสามารถ ตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของการเตือนปฏิทิน มีการตั้งปลุกได้ด้วย มี idle นะฮะ ก็คือว่าถ้าคุณนั่งนานๆ มันก็จะเตือนนะครับเนี่ยว่าให้เตือนช่วงไหน และสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็รวมไปถึง ฟีเจอร์อื่นๆมากมายไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ โอ้โหเรียกว่าเยอะมาก แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนของมือถือและสามารถตามหาตัวแบรนด์ได้นะครับ เนี่ย ถ้ากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ เสียงนะครับ เป็นเสียงระบบสั่นแต่ว่าถ้ากดเยอะมันก็จะมีการเตือน แล้วก็จะมีฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของการใส่ว่าคุณใส่ข้างไหนนะครับ มาให้ด้วย พร้อมกับ ฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า list with นะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่เวลาคุณใส่นาฬิกานี้คุณแค่ส่องมาเฉยๆนะฮะ ก็จะติดแล้วแบบนี้นั่นเองครับ มันจะสามารถตั้งเวลาได้ว่าจะให้ความเร็ว response นั้นเป็นแบบไหนนะครับ เป็นแบบปกติหรือว่าเป็นแบบ sensitive คือขึ้นมาเลยก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าแอปพลิเคชันเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ บอกแจ้งเตือนได้ครบนะครับ มี Night Mode ด้วย Night Mode ก็คือเวลาที่อยู่กลางคืนเนี่ยมันก็จะลดแสงที่ ไม่จำเป็น แล้วก็รวมไปถึงสามารถประหยัดไฟได้ด้วยนะครับ Run Back in Background ก็จะเป็นฟีเจอร์ต่างๆของมันนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับ Display ก็คือฟังก์ชันเกี่ยวกับหน้าจอเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ได้สาธิตไป Workout Setting ก็สามารถที่จะปรับ แล้วก็ซ่อนได้ รวมไปถึงนาฬิกาแบบ World Clock นะฮะ ระบบการสั่นเนี่ยสามารถตั้งได้ว่า default จะเอาแบบไหนเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า Mi Band 5 เนี่ยถือว่าเป็นอีก Gadget ตัวหนึ่งที่ให้ของเล่นมาเยอะมาก เอาละเมื่อมันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราใส่ออกกำลังกาย มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับฟีเจอร์ต่างๆที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวของ Mi Band 5 กันครับ สำหรับในการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวของ Mi Band 5 นะครับ ก็จะมี 2 โหมด อันนี้คือโหมดแรกนะครับ ก็คือเป็นมีบอกเรื่องของการจับระยะทางด้วยนะครับ นอกจากเรื่องจับเรื่องของระยะทางแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของแคลอรี่ แล้วก็ตัวของ heart rate ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ heart rate เราเป็นอย่างไรนะครับ อีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือโหมดของ cardio นะครับ cardio เนี่ยก็จะไม่มีเรื่องของระยะทางอะไรมาบอกนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดของว่ายน้ำเนี่ยจะไม่สามารถที่จะปรับ touch screen ได้นะครับ มันก็จะต้องกดอย่างเดียวนะครับ ส่วนใครที่ถามเรื่อง GPS นะครับ ว่าตัวนี้รองรับ GPS หรือไม่นะครับ ก็บอกได้เลยครับว่ายังครับ
เมื่อคนกดหยุดนะครับ ก็จะมีหน้าจอแสดงผลในลักษณะแบบนี้ก็จะสรุปข้อมูลแล้วก็ซิงก์กับมือถือครับ
สำหรับเรื่องของการสรุปผลการทดลองในตัวของ Mi Band 5 นะครับ ซึ่งตัวนี้หน้าตาจะเหมือนเดิมก็จริง แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือเรื่องของระบบชาร์จที่เปลี่ยนไปนะครับ เป็นแม่เหล็ก แล้วก็มาพร้อมกับตัวของสายที่ยังเปลี่ยนได้เหมือนเดิม touch screen ดีขึ้น แล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยสามารถกดใช้งานได้ดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นก้าวใหม่ของ generation ที่ 5 นะครับ ของตัว Smart Band รุ่นนี้ที่เรียกได้ว่า น่าใช้เหมือนเดิมกับราคาของมันอยู่ที่เท่าไหร่ไปรับชมกับราคากันดีกว่าครับ
สำหรับราคานะครับเปิดตัวอยู่ที่ 1,190 บาท เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะถูกมาก ๆ เลยสำหรับตัว Mi Band 5 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เปิดซื้อได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ offline store ผ่านทาง Mi Shop หรือในเว็บไซต์ Lazada หรือ Shopee ครับ
คลิปรีวิวนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ต้องรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็ รวมถึงใน facebook.com/bigglivebot เช่นเดียวกันครับ